โอเคครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวใหม่อีกครั้ง แล้วก็ทำการเปลี่ยนจาก Star TV เป็นคุโระแทน แล้วก็ที่ผมเปลี่ยนเนี่ย เพราะว่าจะทำการรีเมคช่องใหม่นะฮะ ก็ผมคิดว่าอาจจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็การอัดคลิปก็อาจจะมีสีสันมากขึ้น มี game อื่นเข้ามา ไม่ได้มีแต่ Roblox นะฮะ ผมขอแนะนำตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมชื่อเติ้ลแล้วก็วันนี้เนี่ยมาแค่แนะนำตัวเฉยๆ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนมาถึงตอนนี้นะฮะ จนถึง200ขอให้คุณผู้ชมอยู่ช่องผมไปนานๆ แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ ก็จะมีคลิปลงทุกๆวันพฤหัสกับวันจันทร์นะฮะ ก็จะลงอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่ผมจะพยายามทำให้ตรงเวลาตลอดนะฮะ ผมสัญญาว่าผมจะทำลงให้ตรงเวลาตลอด แล้วก็คุณผู้ชมคนไหนที่ดูคลิปชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำตัวเฉยๆก็ ไว้มาพูดกันแค่นี้แหละฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย